ตอนนี้ทุกท่านก็มาพร้อมกันอยู่ด้านบนเวทีนะคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะคะท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะมาพร้อมกันด้านบนเวทีกับเราการเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านคะเราสองคนนะคะจะขออนุญาตทำการนับถอยหลังค่ะก้าวเข้าสู่วินาทีสุดท้ายและเมื่อถึงวินาทีนั้นนะคะขออนุญาตให้ท่านประธานทั้งสองท่านนะคะนำมือไปแตะลงไปค่ะบนโฮโลแกรมของเรานะคะส่วนค่ะท่านผู้ทรงเกียรติทางด้านฝั่งด้านซ้ายมือของดิฉันตรงนี้นะคะให้ยกนิ้วโป้งขึ้นมาทำสัญลักษณ์กดไลค์นะคะโดยมือซ้ายค่ะส่วนฝั่งขวาค่ะให้ยกนิ้วโป้งข้างขวาขึ้นมาทำสัญลักษณ์กดไลค์นั่นเองนะคะเอาละค่ะทุกท่านพร้อมนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะเรามาช่วยกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มจากห้า
ห้า
สี่
สี่
สามสอง
สาม สอง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ และนี่นะคะ
แล้วก็เป็นการเปิดงานนะคะของการประมูลนะคะหมายเลขของหมวดขอไข่วแหวนนะคะขับรถเลขสวยร่ำรวยวาสนาอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะกับการประมูลทะเบียนรถเลขสวยนะคะประจำจังหวัดชลบุรีค่ะสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะคะสื่อมวลชนกำลังบันทึกภาพอยู่เลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ทรง
เจ้าของป้ายทะเบียนโฟหนึ่งร่วมทำบุญเข้าสู่กองทุนในครั้งนี้เป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เข้าสู่กองทุนด้วยความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะยังไงก็ขอให้ท่านเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องนะคะธุรกิจการค้า แล้วก็สิ่งที่ท่านหวังไว้ขอให้เป็นที่หนึ่งตามที่ท่านต้องการเหมือนกับป้ายประมูลในครั้งนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสัญลักษณ์แห่งคน แบบนี้เนี่ยทางอินเทอร์เน็ตเขาจะได้แบบว่ากลัวขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าเขาจะกลัวไม่กลัวขออนุญาตนับให้กับท่านก่อนก็แล้วกันแสนหกหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่งไอ้เขาก็ไม่กลัวนะคะแสนหกหมื่นเจ็ดยังมาทิ่มแทงใจเราต่ออีกสักนิดนึงค่ะท่านเมื่อกี้เนี่ยเกือบจะเป็นวันของเราแล้วตอนนี้ปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้ค่ะมาแล้วค่ะท่านมาถึงขนาดนี้แล้วเดินตรงอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วค่ะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วค่ะท่านต้อง
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่มอบไปสำหรับเลขทะเบียน สี่ห้านั่นคือแพงที่สุดมาถึงณวินาทีนี้ค่ะ สี่แปดเป็นราคาที่ทำเอาไว้สูงที่สุดค่ะนี่คือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะกับขอไข่วอแหวนแปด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 หรือว่าสี่แปดชลบุรีนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะการประมูลด้วยนะคะในน้ำจิตน้ำใจที่ได้บริจาคเงินให้กับทางกปทหรือกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองค่ะเอาละค่ะดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านขนส่งจังหวัดชลบุรีท่านกนิษฐ์เจียมรุจีกุลเป็นอย่างสูงขอบพระคุณ
เลยนะคะปรบมือดังๆให้กับเจ้าของป้ายด้วยนะคะ โอ้ย พี่เขาสุดยอดมากเลยค่ะเป็นเจ้าของป้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับของขวัญนะคะ ที่ทาง ขนส่งจังหวัดชลบุรีได้จัดทำให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ ทำไมต้องเป็นป้ายนี้คะพี่
ตัวเก้าก็เป็นเลขที่ อ่า มันก็ที่คือที่สุดของเลขแล้วป่ะครับ ครับ ก็เลยเป็นป้ายนี้ครับ
ค่ะ แล้วอยากจะบอกอะไรกับผู้ประมูลทุกท่านที่ในวันนี้พี่ร่วมทำบุญเยอะขนาดนี้ค่ะ
ก็ถ้าชอบเลขไหน เงินไม่สำคัญครับ ขอให้ได้พอ
นี่ เงินไม่ได้สำคัญค่ะ ขอให้ได้ทองเพราะใจใหญ่ที่สุดนะคะ สุดยอดมากขอบคุณนะคะกราบขอบคุณท่านรองปลัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะท่านพีรพลถาวรสุภเจริญ เงินไม่ได้สำคัญค่ะสำคัญที่ใจ เพราะว่าใจ